สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายผายสิต้มเอียนเนาะค่ะเนาะต้มเอียนเนาะค่ะต้มเอียนกินง่ายก่อนค่ะพี่น้อง ต้มเอียนแซ่บๆค่ะมากินนำกันเด้อค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ หม้อต้มเนาะค่ะเนาะต้มเอียน ต้มเอียนค่ะกระเทียมเนาะค่ะพวกกระเทียมใส่หอมเนาะค่ะเนาะใส่หอมใส่กระเทียมนะคะเนาะ ผักชีจีนเนาะค่ะผักชีจีนใส่ บัดสุดท้ายพอใส่เนาะค่ะบัดสิปรุงที่จีน ใส่เกลือค่ะ เกลือใส่กันเด้อค่ะพี่น้อง ใส่เกลือผงชูรส ค่ะ นี่ค่ะเกลือค่ะเกลือ ใส่เกลือแล้วก็ เกลือ ผงชูรสเนาะค่ะเนาะ ผงชูรสใส่ค่ะ มะขามเปลือกพี่น้องคะมะขามเปลือกกันเด้อ ไม่ใช่เรา จะใส่บักกูดบ่ไปเก็บมา เป็นไง เจ้าใส่ไปบักกูดบ่บักขี้กินเมื่อไหร่ไปหามา บักขี้กินเดี๋ยวบักขี้กินนะก่อนอันนี้ไก่ไป เอาเนี้ไก่ไป เอาตั้งหกที่กินจะหาบาทนี่อยู่ เอาต้นหอมความ10 บาทแล้วมาโหลดใส่น้ำกัน ต้นหอมผักชีจีน นะคะใส่ต้มปลาไหลค่ะต้มเอียนค่ะ นี่ค่ะ ต้มเอียนค่ะเบิ้ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวเอียนค่ะ ตัวเอียน มีตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่ก็มีนะคะ มีแต่ตัวน้อยตัวใหญ่นะคะต้มเอียน ต้มเอียนต้มเอียน ต้มปลาไหลจ้าเพื่อนๆมาเด้อค่ะ มากินต้มเอียนนำกันแซ่บๆเด้อค่ะ นี่ค่ะ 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 ตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าก็ส่ำนี้ล่ะค่อยดีเนาะค่ะเนาะ มันตัวน้อยเนาะ ถ้าตัวใหญ่หลายมันก็แซ่บกว่าตัวน้อยดอกพี่น้อง ตัวส่ำนี้ล่ะค่ะ ล้างมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ล้างมือก่อนค่ะ ไปผักชีกินอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่เราไปซื้อผักชีกินอยู่ค่ะ มากินต้มเอียนนำกันเด้อค่ะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บค่ะ เบิ่ง ต้มแล้วเปื่อย กำลังสิเปื่อยค่ะ ซิมเบิ่งก่อนค่ะ ยังอยู่หอม ต้นหอมกับผักชีกินเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ แล้วค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ เพื่อนๆ แซ่บค่ะ แซ่บค่ะ แซ่บ มะขามใส่อีกก่อนค่ะ ยายผายมักส้มๆ แม่พี่น้อง มักออกส้มๆ ก็แซ่บค่ะ ถ้าต้มบ่ส้มคือบ่แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ปลาซิวนะคะเนาะ ปลาซิวพ่อใหญ่เราตรงมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ลองแรงอยู่ค่ะนี่ ยายผายก็สิเรียกบนเนาะค่ะเนาะ จะเรียก โอ้ เรียกปลาซิวหมกค่ะพี่น้อง ปลาซิวหมกจักหน่อยกันเด้อค่ะ ตัวไม่ใหญ่หรอกค่ะ ตัวน้อยๆ ปลาซิว มันบ่ถืกเนาะค่ะเนาะ น้ำมันบ่ทันได้ ฝนมันบ่ทันได้ มันบ่ทันได้ลงเนาะค่ะ ปลาบ่ทันลง ก็เลยบ่ค่อยได้ค่ะ ก็ได้หมกอยู่ค่ะ มันบ่ได้หลาย ได้หมกหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง เลี้ยงยากยากค่ะ เพื่อสิได้แต่ละตัว แต่ขี้หนังเหี่ยค่ะพี่น้อง <laughs> ต้องปลาบ่ได้ค่ะ มีแต่ขี้หนังเหี่ยพี่น้อง นี่ค่ะ ปลาซิวค่ะ ปลาซิวตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ตัวน้อยๆ หมกไว้กินเที่ยงเนาะค่ะ กับตำส้มบักหุ่ง กินเที่ยงค่ะ ตำส้มบักกอเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าออกจากน้ำก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะยายไผว่าสิหมกค่ะหมกแซ่บๆเนาะพี่น้องมากินนำกันเด้อค่ะนี่ค่ะปลาซิวน้อยค่ะเลือกเอาไม่ใช่กินอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้อง กินนำกันเด้อค่ะสิหมกแซ่บๆไปกินกัน ได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเรียกออกแล้วค่ะ ปลาซิวน้อยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกุ้งค่ะนี่กุ้ง นี่กุ้งค่ะกุ้งนี่ นี่ค่ะกุ้ง ค่ะกุ้งกับลอยแรงคือกันนั่นแหละค่ะยายไปกะสิเรียกออกกะสิ เรียกไปค่ะสิป่นเนาะค่ะเนาะป่นใส่บักพริกดิบแซ่บๆเนาะค่ะ ป่นกุ้งเนาะค่ะ ค่ะ โอ้ได้แก้วด้วยพี่น้องเอ้ยเรียกไปเรียกมากก็ได้ป่นอยู่ แซ่บๆนะคะป่นกุ้ง เอามาพี่ตัวไปว่างมันก็พูน เรียกของเม็ดพี่ไหม
เราตัวไล่กันทุกคน
แพ้ไปได้ อุ่นละเอามา นี่คือรากผักชีกินเนาะค่ะเนาะได้ต้มเอียนเนาะค่ะ รากผักชี โอ้ย น้ำสดมาคือสิหน่อยเด้อเนาะพี่น้อง น้ำต้ม นี่ค่ะ น้ำใส่อีกก่อนพี่น้อง ต้มเอียนสิบ่มีน้ำสดพี่น้อง บกเบิดแล้วค่ะ ใส่น้ำพอได้สดเนาะพี่น้องเนาะ มาเลย
ลุงเพิ่งจะไหนจะไปตัดหญ้า ของยังบ่ทันได้
เราก็บอกเราว่าของเจ้าของก็บ่ทันแล้วลุง ก็ว่าซั่นตั๊ว
ของเจ้าของมันแก่จริง มันบ่ไกลเด้ว่าซั่น อยู่หม่องใดล่ะ ติดพ่อใหญ่หมอน โอ้ย แบกบ่ไหว
บ่ไกลแล้ว บ่ไกลแล้วนะ แต่ว่ามันใกล้น่ะพ่อใหญ่
ติดพ่อใหญ่หมอน โอ้ย แบกบ่ไหวแล้ว
ที่พ่อใหญ่หมอนก็ไกลคักเลย
เป็นมันน้อยๆ โอ้ย มันน้อยๆ ของสุขภาพเขาบ่คือเก่า
ข่อยบ่คือเก่า ข่อยเฒ่าแล้ว เอาบ่ได้ดอกลุง ก็บอกลาวไปซั่นตั๊ว
เลยบอกลาวตัดถิ่มโลด
ตัดถิ่มโลดลุงเอ้ย มันไกลแต่น้องๆ ก็เอาบ่เบิดตัวซั่น
ผมข่อยก็แก่ถิ่ม แก่ถิ่มแล้ว ทำกันแจ่วพริกสดกัน
แต่ว่ากวางมาสองตัวหนึ่งเนาะ แซ่บค่ะ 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 โอ้ย ย่างรสแซ่บเลยค่ะ ต้มเอียนเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง มากินต้มเอียนนำกันค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็สิส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ ต้มเสร็จแล้วค่ะ คลิปหน้าก็มาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆ